สวัสดีครับบริษัทเจียรักษานะครับ วันนี้จะมา demo สินค้าตัวใหม่แกะกล่องให้ดูเลยนะครับ สินค้าตัวใหม่เนี่ยเป็น AED Trainer ตัวใหม่นะครับ ที่ XFT เนาะนะครับ ตัวนี้ AED Trainer นะ ตัวสีเขียวนะครับกรอบสีดำนะครับนะ ตัวนี้จะมีลักษณะพิเศษคือมีหน้าจอด้วย เอาล่ะจะ unbox ให้ดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับนะ แกะกล่องนะอึ๊บ เอาละในกล่องนะครับจะประกอบด้วย AED ครับ โอเค เอ ดี นะครับ โอเคเอาละเปิดกล่องดูครับ เอ ดี นะครับ มีคู่มือให้นะครับ โอเค อันนี้ก็มีแผ่นแปะ ของผู้ใหญ่ครับ แผ่นแปะเด็กครับ ซองสีน้ำตาลครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของเซ็นเซอร์แปะที่หุ่นนะครับสุดท้ายก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ โอเค นะของแถมมีประมาณนี้นะครับ เอาละเราจะมาดูครับว่า AED ตัวนี้เปิดใช้งานเป็นยังไงลักษณะเป็นแบบไหนนะ ต่อมาจะมาดูนะครับวิธีใช้จริงๆจะเป็นยังไงนะจะลองดูกับหุ่นนะครับ เอาละเรายกเครื่องมาจากกล่องเลย นะครับโอเคเรามีหุ่นสาธิตหนึ่งตัวนะครับ เอาละมาดูตัวเครื่องกันเลย นะ หน้าตัวเครื่องครับเวลาเปิดปุ๊บมันจะติดเลยอัตโนมัติครับปุ๊บติดเลยเห็นไหมครับเอาละใช้มีรีโมทด้วยมีรีโมทข้างหลังด้วยนะ โอเครีโมทที่มีหลายปุ่มด้วยกันนะครับมีจากศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลขพวกนี้เป็น scenario นะครับ ซี พี อาร์ แล้วกดไปข้างหน้าแปลว่าไม่ต้องรอสองนาทีครับมันสามารถ skip และข้ามได้เลยเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ play และ pause นะครับอันนี้จาก semi แล้วเป็น semi กับ auto นะ full นะครับนะมันสามารถข้ามแบบไม่ต้องกดปุ่มก็ได้ กดโอเคว่าแปะแผ่นเรียบร้อยแล้วครับไม่โอเคว่าแปะแผ่นไม่เรียบร้อยครับอันนี้คือผู้ป่วยสั่นอันนี้ช็อค scenario ไม่ช็อคนะครับแบตเตอรี่ต่ำนะครับตั้งค่านะครับอันนี้คือ ปั๊มหัวใจ ช้าเกินไปเร็วเกินไปปั๊มหัวใจตื้นไปปั๊มหัวใจลึกไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถทำ feedback ได้ด้วยนะครับเอาละเราลองใช้งานดูจริงๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาเปิดหน้าจอกันเลยโอเค เครื่องนี้พอเปิดปั๊บจะติดอัตโนมัตินะครับ
ฉีกซองและแปะแผ่นนำไฟฟ้าตามรูป
เห็นไหมครับ อ่า เอาละ ซ่อมตรงนี้นะครับเอาไว้ใส่
แปะแผ่นตามรูปที่แสดง
เอาไว้ใส่แผ่นนะครับ
เสียบขั้วแผ่นแปะกับเครื่อง
อ่ามีแผ่นที่ใส่ด้วยนะครับนี่ซองจะพอดีเป๊ะเลย
แปะแผ่นและเสียบขั้วเข้ากับเครื่อง
ใส่แผ่นแล้วปิดได้ด้วยนะครับนะโอเคเอาละเดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานจริงๆครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วสามารถกด
แปะแผ่นและเสียบขั้วเข้ากับเครื่อง
รีโมทยังไงได้นะครับ เอาละพร้อมนะครับ เอาละ ครับโอเคเราจะมาเปิดเครื่องใช้งานกันนะครับ โอเคเอาละเปิดเครื่องครับ เครื่องจะติดอัตโนมัตินะครับ เสียบขั้วแผ่นแปะครับ
ฉีกซองและแปะแผ่นนำไฟฟ้าตามรูป
เอาแปะแผ่นนะครับ ตามรูปนะครับกับหุ่นเลย
แปะแผ่นตามรูปที่แสดง เสียบขั้วแผ่นแปะกับเครื่อง
แล้วก็เสียบขั้วครับ
แปะแผ่นและเสียบขั้วเข้ากับเครื่อง
ก็เสียบปั๊บครับ ถ้าไม่ติดเซ็นเซอร์เรากดตัวนี้ครับ
แปะแผ่นห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย
อ่าเห็นไหมครับไม่ให้ห้ามสัตัวผู้ป่วยครับ
กำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ ช็อตด้วยไฟฟ้า กำลังชาร์จ
อ่า
ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย
หนึ่งชิดถอยสองคนถอย
กดปุ่มช็อค
สามทุกคนถอยครับ กดช็อคครับ
ช็อคแล้ว เริ่ม ซี พี อาร์
เห็นไหมครับ อันนี้เรื่องของ ซี พี อาร์ ถ้าคนปั๊มไม่ดีก็ปั๊มเขาปั๊มช้าครับ เครื่องก็จะบอกครับ
กดเร็วขึ้น
ให้กดเร็วขึ้น ถ้าเขาปั๊มเร็วไปครับ
กดช้าลง
ให้เขากดช้าลง พูดปั๊มเบาครับ
กดให้แรงขึ้น
ปั๊มแรงไปครับ
กดเบาช่วยหายใจ
อ่าสามสิบต่อสองครับ
ช่วยหายใจ
เอสองนาทีนานเหลือเกินคนปั๊มได้ผลได้ประโยชน์ละโอเคละแล้วกด ซี พี อาร์ ตรงนี้ครับ มันก็จะข้ามให้ครับ ไม่ข้ามเลยสองนาทีไม่ต้องใช้สองนาทีเต็มนะครับ
ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย กำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย กำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ ไม่ต้องช็อก
นะไม่แบบไม่ช็อกนะครับ
เริ่มซี พี อาร์
ให้ปั๊มต่อได้อ่าก็จะ ลดเวลาครับว่าไม่ถึงสองนาทีจริงๆนะครับโอเคอันนี้เป็นวิธีการใช้เครื่องนะครับ โอเคอ่ะขอบคุณมากครับผม จะมาดูกันต่อนะครับ ซองสีเหลืองนี้ที่แถมมากับเครื่องนะครับ ที่มีแผ่นแปะแบบนี้ครับ แผ่นแปะคล้ายๆกอเอี๊ยะแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ครับ เราสามารถแปะกับหุ่นแบบนี้ได้ครับ เพียงนี่นะแปะกับหุ่นครับสองจุดว่าเนี่ยถ้าตัวตัวนี้เนี่ยเวลาเราเอาเซ็นเซอร์ของตัวแผ่นแปะไปจับมันจะข้ามอัตข้ามโหมดอัตโนมัติโดยไม่ต้องกด กด รีโมทนะครับอ่ะลองดูก่อนว่าแปะได้หรือเปล่า
ฉีกซองและแปะแผ่นนำไฟฟ้าตามรูป
เดี๋ยวแปะแผ่นตามรูปนะครับ
แปะแผ่นตามรูปที่แสดง เสียบขั้วแผ่นแปะกับเครื่อง แปะแผ่นและเสียบขั้วเข้ากับเครื่อง เครื่อง ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย กำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ ช็อตด้วยไฟฟ้า
มันจะขึ้นรูปใบหน้านี้ครับแสดงว่าแปะแผ่นติดแล้วนะครับ
กำลังชาร์จ
เครื่องก็จะ detect อัตโนมัตินะครับ
ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย
หนึ่งฉันถอย สองคุณถอย
กดปุ่มช็อค
สามทุกคนถอย
ช็อคแล้ว เริ่ม ซี พี อาร์
โอเคครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัวแผ่นแปะนะครับ แล้วก็ดุมที่สามารถเป็นเซ็นเซอร์ได้ในหุ่นนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ นะครับ ต่อมาจะสอนที่การถอด ถอดถ่านแล้วก็ใส่แบบของนี้นะครับ เนื่องจากเอ่อเครื่อง เอ อี ดี ตัวนี้เนี่ย มันก็จะมีลักษณะพิเศษครับ มันจะไม่ต้องเปลี่ยนถ่านแล้วครับ แต่มันจะมีแบตเตอรี่ชาร์จได้ครับอยู่ด้านหลัง เช่นเดียวกับตัวของรีโมทครับ สามารถเก็บแล้วเป็นแม่เหล็กดูดได้เลยนะ โอเค แบตเตอรี่เป็นลักษณะนี้ครับ อยู่ข้างหลังเครื่องเลย เอาละเห็นไหมครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะมีตัว หัวให้เสียบชาร์จด้วย แล้วก็ตรงนี้ครับ เสียบชาร์จกับตูดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เสียบกับไฟครับ หลังเสียบปลั๊กไฟขึ้นสีแดงครับ อันนี้แปลว่าชาร์จแล้ว ถ้าชาร์จเต็มไฟจะเปลี่ยนสีนะครับ อันนี้วิธีการเปลี่ยน ใส่แบตเตอรี่แบตเตอรี่นะครับ พอชาร์จเสร็จปุ๊บ ถ้าเต็มแล้วเราก็ถอดออกครับ เอาละเสียบเข้าที่เดิมครับ อ่า เห็นไหมครับ มีทั้งมีรีโมททั้งแบตเตอรี่ด้วยนะครับ สีสันก็สวยงามนะครับ อ่า เปิดปุ๊บก็ติด เลี้ยวฝาก็ติดแล้วนะครับ
ฉีกซองและแปะแผ่นนำไฟฟ้าตามรูป
โอเค นี่วิธีการเปลี่ยนแบตนะครับ ส่วนแพดก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ดึงตัวนี้ออกครับ
แปะแผ่นตามรูปที่แสดง
แล้วก็เปลี่ยนด้วยตัวที่มีอยู่นะครับ
เสียบขั้วแผ่นแปะกับเครื่อง
แพดนี้ชุดเดียวนะครับ มันไม่สามารถเปลี่ยนได้เนาะ โอเควิธีปิดเครื่องพอใช้งานเสร็จนะครับ
แปะแผ่นและเสียบขั้วเข้ากับ
ให้กดตรงนี้ครับ ค้างก็จะปิดอัตโนมัติครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับครับ